เพราะนี่สุขภาพเนี่ยมันไม่ดี มันเนื่องจากเท้าชา มือชา เท้าที่เคยหนักจากหินเนี่ยนะ มันเบาลง ก็เกิดขึ้นจากไอ้นี่เนี่ยนะสมองนี่มันตีบ ขาก็เดี้ยงไปข้าง ตกใจก็รีบไปหาหมอหมดไปแสนกว่าบาท ออกไปจากโรงพยาบาลกินยาละลายริ่มเลือด เท้าก็ยังชาขึ้น แล้วก็ลิ้นเนี่ย มันก็แข็งพูดไม่ค่อยชัด คุณลุงนี่ได้กับตัวเองอะเท้าเนี่ยหายชาเดินได้แล้วปกติมันเดินไม่ได้ เดินแล้วมันจะล้ม ก็ทานกันไปแล้วเดินได้ ใช้ประมาณเนี่ย ไม่ถึงเดือน เดินก็วงน้ำวงน้ำได้ เมื่อก่อนมันไม่ได้ เดินเข้าไปแล้วถ่ายแล้ว มันมันจะล้มไง ต้องประคองไงกลายเป็นคนพิการไป พอทานไอ้นี่ไปแล้วเนี่ย ความพิการหนีหมด กลายว่าจะกินตลอดชีวิตเนี่ย มันได้ผลดี ก็อยากให้ใครที่ดูรายการนี้แล้วนะ ผมเนี่ยยืนยันได้ ว่าผมดีขึ้น ไอ้คนที่มันเป็นโรคพวกนี้เมื่อสุขภาพจิตไม่ดี พอมันไปไหนไม่ค่อยได้ พอมันไปได้แล้วสุขภาพจิตมันดี มันเดินเหินได้ ก็ลงลุงก็ทานคู่กับยาโรงพยาบาลผมก็ผมก็ขอขอบคุณอาหารเสริมตัวนี้ที่ช่วยช่วยให้ให้ดีขึ้น ก็ขอแนะนำ ที่ดูผมพูดแล้วเนี่ยนะผมไม่โกหกหรอก ผมเรื่องอะไรผมจะโกหก ไม่เกิดประโยชน์ ผมเป็นพันตำรวจโทนะ เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาก่อน โอเค ทานแล้วดี ผมขอบคุณบริษัทเนี่ย ไบโออะไรเนี่ยนะทานแล้วดีมาก
คือว่า แขนฝาขาฝามันอ่อนแรง และกินยามาหลายตัวมันก็ไปได้ช้าเมื่อสมัยที่ยังไม่ได้กินยาตัวนี้นะ เดินก็ช้าช้ามากเดินไปถึงก็เอียงไปข้างไม่ค่อยมีแรงขาฝาไม่ค่อยมีแรงแขนไม่ค่อยมีแรง แล้วก็เวลาพูดมากๆก็ ลิ้นจะคนลิ้นจะแข็งไม่ชัด แล้วบางครั้งเวลา เช้าเย็นยุงต้องสวดมนต์ใช่ไหมพอสวดมนต์มากมากขึ้นรู้สึกว่าทั้งฝ่ามือเนี่ยปากทั้งฝ่ามือมันจะมีน้ำลายออกรู้จักจากโทรทัศน์ที่เขาแนะนำว่าเกี่ยวกับสมองแต่ว่าได้ทานไปสองกระปุกสองปุกแล้วนะ ก็รู้สึกว่า ขวาไปซ้ายก็ไปได้ปกติมันจะไวพร้อมๆกันคือมันสั่งได้ไวขึ้น ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะว่างั้นเลยคือหนึ่งมือที่มันกำไม่ได้ ผมเมื่อก่อนเนี่ยกำได้แค่นี้นะหรือมันกำได้เต็มที่แล้ว สมัยก่อนที่ลุงทำงานที่ยังไม่ได้กินยาเนี่ย ช่วยลูกล้างชามก็ไม่ได้มือไม่ทำงานมันแข็งอยู่อย่างนี้ ดีล้างได้ทำได้ดีขึ้นเยอะหูตาก็มองชัดขึ้น สามารถพูดกับลูกค้าได้อะไรได้ปกติ มั่นใจขึ้นเยอะ มั่นใจขึ้นเขาอยากให้ทุกคนที่เป็นโรคแบบลุงนี่นะที่เป็นอัมพฤกษ์เนี่ยเกี่ยวกับสมองเนี่ย ให้หันมาทานสาหร่ายแดงเนี่ยมันจะตรงจุดมากขึ้นและมั่นใจมากขึ้นและอาหารเสริมที่ดีที่ดีมากสาหร่ายแดงไบโอแอสตินต้องเป็นฝาแดงเท่านั้นถึงจะเป็นของแท้
อาจารย์พูดมาเนี่ยนะคะ นึกถึงเคสที่แบบเป็นเส้นเลือดในสมองตีบที่เขาเดินเหินเคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก แล้วก็ไปนิยมนวดกันซะส่วนใหญ่ อันนี้ถูกต้องไหมอาจารย์
ต้องนวดบ้างแต่ว่านวดมากไม่ได้นะครับ
อืม ไม่ได้นะอืม
เพราะว่าเราสังเกตเวลาเราไปนวดเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้สึกขี้เกียจทันทีหลังจากนวด
เออใช่ อยากนอน
จริงไหม
อยากนอน
เห็นไหม
ค่ะ
นั่นคืออาการของการล้าของสมองนะ
อ้าว อย่างนี้เนี่ย
คือสมองต้องสั่งการจากข้างบนลงมาที่ปลายมือปลายเท้า
อ่ะ
แต่ถ้าไปนวดเราสั่งจากปลายเท้าขึ้นสมองสมองก็หยุดสิ
โอ้สั่ง
อวัยวะไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้มันก็ฝ่อลง
อืม
เพราะคนที่ไปนวดเป็นประจำทุกอาทิตย์เลยเนี่ย
อ่ะ
โอกาสที่เป็นอัลไซเมอร์ก็สูงมาก
อ้าว ไม่ใช่ว่าบางคนเชื่อผิดผิด คิดว่านวดแล้วทำโอ้ยเลือดลมโฟลไหลเวียนดี
อ่า ใช่ก็ไหลเวียนดีในระระดับหนึ่งแต่ว่ามันทำให้สมองขี้เกียจ
ค่ะ อ๋อ
ทำให้การกระตุ้นของสมองน้อยลงเพราะคนที่เป็นคุณหญิงคุณนายพวกสบายบั้นปลาย
ค่ะ อืม ค่ะ
อัลไซเมอร์หมด
โอ้โห เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเราถึงเรียกว่าโรคคนรวยใช่ไหมเพราะว่าใช้ชีวิตแบบผิดๆนั่นเองนะคะ
นะฮะ ครับ
แต่ทุกวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีตัวช่วยตัวนี้แล้ว BioAstin ใครไม่อยากสมองฝ่อนะอาจารย์
ครับ
ไม่อยากให้แบบลูกหลานโทรตามหาตัวนะหรือตอนนี้เนี่ยเริ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วนะคะ
ครับ
ก็กินได้เลยวันละหนึ่งเม็ด
วันละหนึ่งเมตร
อืม
ใครที่วิ่งลงบันไดไม่ได้ต่อไปก็วิ่งได้ใครที่วิ่งข้ามถนนแล้วเสียวนะกลัวรถชนเคยเจอไหม
เออ ค่ะ เคยเคย
พอวิ่งข้ามถนนอุ้ยทำไมช้าจังทำไมวิ่งเออ
อุ้ย อย่างเงี้ยนะเออ
ชัดเจน
สบายนะคะวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะสำหรับการดูแลสุขภาพนะ
ชัดเจนครับ
ใครที่ไม่อยากเตรียมตัวเป็นโรคร้ายแรงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยนะคะว่า